วันหนึ่งก็ตกพันกว่าบาทประมาณ60แก้วสู้มาป้าก็สู้มาทั้งทุกวันเนี้ยคือเราเป็นนายของตัวเองถ้าเรายิ่งท้อมันก็ยิ่งแบบไม่มีกำลังใจที่จะไปอ่ะช่วงนั้นป้าไม่สบายด้วยเป็นโรคหัวใจป้าก็เลยนอนอยู่พอหายแล้วลุงเขาก็เลยบอกว่าลองขายเฉาก๊วยเต็งหนึ่งดูไหม สวัสดีจ้าป้าชื่อป้าอินขายเฉาก๊วยเต็งหนึ่งมา2 ปีแล้วจ้าอ๋อป้าทำงานโรงงานตะนาวสีมา7 ปีแล้วก็มาทำงานโรงงาน99เฟสมา3 ปีรู้จักจากแฟนป้าคือเขาดูในเฟซดูอะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นป้าไม่สบายด้วยเป็นโรคหัวใจป้าก็เลยนอนอยู่พอหายแล้วลุงเขาก็เลยบอกว่ามาค้าขายกันไหมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวต่อรถอะไรอย่างเงี้ยก็บอกจะขายอะไรดีลุงเขาก็เลยดูในเฟซไปเจอของเต็งหนึ่งเขาบอกลองขายเฉาก๊วยเต็งหนึ่งดูไหมก็จะขายก็ขายสิแล้วเราจะไปขายตรงไหนแต่นี้ลุงเขาก็เลยบอกว่าขายข้างถนนใหญ่นี่แหละ เริ่มแรกที่เป็น ของเต็งหนึ่งอะนะ2,990 ขายบนรถเลยก็ ลูกค้าก็ตอบรับดีนะป้าจะเจอแต่พวกลูกค้าที่ว่าพวกรถสิบล้อพวกรถโชห่วยอะไรอย่างเงี้ยผ่านไปผ่านมามีเยอะแต่ไกลนะมหาชัยมั่งบ้านแพ้วบ้างแต่ว่าบริเวณนี้ก็มีลูกค้าประจำแต่ว่าที่ไกลๆอ่ะก็คือมาทิ้งก็ได้เยอะ แต่อย่างของป้านี่มันจะรวมคือป้าก็จะแนะนำว่าตัวนี้นะตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะกินแบบพวกผสมกันอย่างเงี้ยก็บางทีก็ชาไทยผสมชาไต้หวันผสมกาแฟผสมคาราเมลผสมดั้งเดิมอะไรก็แล้วแต่ลูกค้าเขาจะสั่งก็มีคนมาสอนบ้างแต่ว่าพวกแอปเปิ้ลพวกอะไรเนี้ยป้าทำของป้าเองคือจะใส่โซดาใช่ไหมแต่ป้าเปลี่ยนมาใส่นมลูกค้าพวกวัยรุ่นพวกเด็กนักเรียนพวกอะไรเงี้ยแกชอบ ขายแต่เช้าพอป้าขับรถไม่เป็นนี่ลูกลุงไปทำงานลุงมาส่งว่าใครจะมารับก็ต้องนั่งอยู่อย่างนี้แหละเราก็มาขายของเราทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยวันหนึ่งก็ตกพันกว่าบาทประมาณ60แก้วแต่เมื่อก่อนนะร่วมร้อยนะ แต่มาช่วงเนี้ยเศรษฐกิจมันลดลงนะแล้วมันก็รถสิบล้อมันก็เงียบโหตอนที่เปิดขายใหม่ๆอ่ะร่วมร้อยอ่ะ60แก้ว50แก้ว40แก้วแล้วแต่เป็นบางวัน ตอนช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีอะเนาะ คนที่ว่ากำลังท้อเงี้ยว่าขายไม่ค่อยดีไม่ค่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็อยู่ที่ใจเราเราต้องสู้ เพราะว่าอาชีพเนี้ยมันก็เป็นหลักคือเราเป็นนายของตัวเอง ถ้าเรายิ่งท้อมันก็ยิ่งแบบไม่มีกำลังใจที่จะไปอ่ะ สู้ไงป้าก็สู้มาทั้งทุกวันเนี้ย2 ปีแล้ววะลูก ป้าขาย7 โมงยัน5 โมงครึ่งเปิดทุกวันนอกจากว่าป้ามีธุระหมอนัดอะไรเงี้ยป้าก็จะหยุดอยู่ตรงนี้ทางไปบ้านแพ้วไงพระประโทนบ้านแพ้วสะพานหนึ่งบ้านแพ้วอ่ะ